สวัสดีครับเพื่อนๆ กันกับเกม Clash of Clans อีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเดินควีนครับ เชื่อว่าเวลาเพื่อนๆดู stream ของ pro player เวลาเขาเล่นกัน เขาจะชอบใช้ตัวควีนในการเดินนำแล้วก็ใช้ตัวนางฟ้านะครับในการฮิวตามหลังมาประมาณ ห้าหก ตัว แต่ว่าเวลาเขาลงเนี่ยเขาจะมีเทคนิคเล็กน้อยครับ เพื่อให้สูตรนี้เนี่ยมีมีมีประสิทธิภาพสูงที่สุด และทหารหลักๆที่เขาจะใช้ตามมาจะเป็นทัพบกหรือทัพอากาศ อันนี้ก็แล้วแต่เราเลย แต่ว่าหัวใจสำคัญของเทคนิคแบบนี้นะครับ มันอยู่ที่ spell ที่เราใช้ด้วย ทั้งน้ำยาแช่แข็งหรือว่ายาม่วง แม้กระทั่งยาที่เป็นสีเขียวครับที่เอาไว้กระโดดกำแพง อันนี้ทั้งนั้นนะครับ เวลากดใช้เนี่ยมันต้องใช้เทคนิคในการกะระยะเวลานิดนึง เพื่อนๆสามารถนำไปฝึกฝนกันได้นะครับ เพราะว่าเรื่องพวกนี้เนี่ยมันต้องใช้เวลาในการฝึกฝน แล้วก็ใช้ความเคยชินในการเล่นอยู่เป็นประจำอะครับ แล้วมันจะสามารถทำให้เพื่อนๆเนี่ยประสบความสำเร็จได้ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูเซตทหารที่ผมจะใช้ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผม อ่าไปเลยครับ เนี่ยครับผม ผมจะใช้เป็นเซตทัพอากาศ มีทั้งมังกรไฟแล้วก็นักขี่มังกรนะครับผม อ่าไปเกมเกมแรกกันเลยครับ หลักการลงนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องเลือกนะครับ เลือกด้านด้านใดด้านหนึ่งที่จะทำให้ควีนเนี่ยเดินไปเป็นเส้นตรงตรงเส้นขอบ เท่านั้นนะฮะ เพราะอะไรครับ เพราะว่าถ้าควีนเดินทะลุลงไปในฐานด้านด้านตรงกลางครับผม ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะ ใส่อาวุธหนักไว้ทั้งทั้ง X-Bow เครื่องยิงหินรวมทั้ง Inferno ด้วยครับ โดยเฉพาะ Inferno หัวเดียวครับ พยายามหลีกเลี่ยงให้ ไกลที่สุด เพราะว่าเราจะเจอทั้ง damage ที่ค่อนข้างจะแรงมาก แล้วก็จะใช้ spell กันไม่ทัน แล้วก็จะตายแน่นอนครับ สูตรนี้ก็จะล้มเหลวทันทีเลย แล้วก็กะระยะเอาครับ เอาสักประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่ควีนจะเดินเดินทำลายได้ จากนั้นเราก็ปล่อยทางด้านทัพหลักๆ ลงตรงกลาง จุดประสงค์ก็เพื่อไปทำลาย town hall ครับผม เอาทัพหลักนี่แหละไปทำลาย town hall หลังจากนั้นเนี่ยเราจะใช้ทางด้านของ king หรือราชันคนเถื่อนเนี่ยลงไปอีกด้านหนึ่งของ จากที่เราปล่อยตัวควีนลงไปอะครับ ลงไปฝั่งตรงข้ามไปเลย เพื่อไปทำลายฐานอีกฟากหนึ่ง นะครับผมเนี่ยนะครับ เวลาที่ควีนเนี่ยจะโดน damage เนี่ยเราพยายามดูว่า ไอ้ damage damage ที่โจมตีใส่ควีนเนี่ยมันรุนแรงขนาดไหน แต่ถ้ามันถ้ามันรุนแรงแล้วเราคาดการณ์ว่าเลือดของควีนเนี่ย มัน มันมันลดลงต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แน่นอนเนี่ยเราใช้ยาม่วง โดยการลงไปครอบคลุมทั้งตัวของนางฟ้าแล้วก็ตัวของควีน หรือว่าถ้าเราสามารถคาดการณ์ว่า ตัวควีนจะเดินไปทางไหนเนี่ยเราอาจจะไปวางดักด้านหน้าไว้ก็ได้ครับเพื่อ เพื่อเราจะได้เวลาในการฮิวของนางฟ้าที่รุนแรงขึ้นเนี่ย เพิ่มมากขึ้นไปอีกนะครับส่วนทัพหลักๆเนี่ยเราก็ได้ใช้ทางด้านของ Grand Warden ในการปิดท้ายเพื่อที่จะใช้ spell อมตะในการบุกทะลวงทำลาย Grand Hall ของเขาอะครับส่วนทหาร clan นะครับเพื่อนๆสามารถเลือกได้ว่าจะเอาอะไรแต่คือครั้งนี้เนี่ยผมใช้เป็นทัพอากาศผมก็เลยเลือกที่จะใช้เป็นบอลลูนทั้งหมดเลยแต่ดูเหมือนว่าทานี้ที่ผมให้เพื่อนๆดูเนี่ยผมจะเลือกเป็นเยติมานะครับแต่ถ้าเพื่อนๆเลือกเป็นบอลลูนครับผมแนะนำให้เป็นเรือเหาะรบ เอามาด้วยเพราะว่าเรือเรือเหาะรบเนี่ยจะสามารถทะลุทะลวงไปถึงทางด้านของ Town Hall เขาได้ทันทีเลยแล้วเราก็ใช้ยาม่วงในการเปิดตอนที่เรือเหาะบอลลูนไปถึง Town Hall จากนั้นเนี่ยรับรองว่า Town Hall แตกครับการที่จะได้สามดาวมันก็จะง่ายขึ้นมากครับอ่าเนี่ยครับตาแรกก็ผ่านไปนะครับนี่ครับ เลือดของทางควีนนี่ก็ค่อนข้างจะเต็มเลยครับเพราะว่าไม่ไม่ค่อยเจออันตรายเท่าไหร่แต่อย่างที่บอกครับระวัง Inferno หัวเดียวเข้าไว้ครับ เพราะว่าถ้าไป วางตำแหน่งที่ไม่ดีเนี่ย ที่ทางด้านควีนจะยิงไม่ถึงเนี่ย Inferno หัวเดียวจะจะเป็นอะไรที่ยุ่งยากมากครับเราจะเสีย spell ยาม่วงเนี่ยเยอะมาก มาตาที่สองกันครับ ตานี้ผม ที่ผมทดลองให้เพื่อนๆดูเนี่ยผม ผมเป็น Town Hall บ้านสิบสามนะ ตาแรกเนี่ยเป็นการเจอกับ Town Hall บ้านสิบสามเหมือนกันแต่ว่าตานี้เจอ Town Hall บ้านสิบสองครับ เนี่ยครับก็จะโชว์ให้ดูเลยว่า เวลาเราลงเนี่ยเนี่ยตานี้เนี่ยผมเลือกที่จะลงสอง สองข้างเลยเพราะว่า position ของฐานของศัตรูเนี่ยเขาค่อนข้างจะวางเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะง่ายต่อการ ต่อการที่จะใช้แผนที่จะโจมตีทางด้านซ้ายขวาก่อนแล้วจากนั้นก็ก็จะปล่อยตรงกลาง ปล่อยทัพหลักตรงกลางบุกไปถึง Town Hall อ่าเนี่ยฮะตอนนี้ผมก็ดูดูเหมือนว่าฐาน clan ผมใช้เยติอีกแล้ว แต่สิ่งสำคัญครับผมจะมาทดสอบให้ดูว่าการเดินควีนที่มีประสิทธิภาพเนี่ย เราต้องระมัดระวังอะไรบ้าง เออสิ่งสำคัญผมลืมบอกไปว่าทางด้านนางฟ้าเนี่ย มันมีโอกาสที่จะโดนหน้าของจรวดพลุสูงมากครับเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเขา เขา เอาเอาระเบิดพลุเอาวางไว้เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะวางไว้ด้านใน ไว้ด้านในทีนี้เนี่ยเวลาถ้าควีนเขาเดินไปเนี่ย เขาเดินไปแล้วทีนี้ก็ทางด้านของ ทาง Angel หรือนางฟ้าเนี่ยเขาจะเดินตามเขาก็จะเดินตามเป็นเส้นตรง เป็นเส้นตรงไปเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะโดนระยะของระเบิดพลุได้เนี่ยครับอย่างตาเนี่ยครับเราสังเกตดูว่า Angel เราเนี่ยจะอยู่ในระยะโจมตีของระเบิดพลุซะเป็นส่วนใหญ่เลยแต่ว่ามันดีมันดีอย่างตรงที่ว่า Town Hall เขาเนี่ยต่ำกว่าเราหนึ่งเลเวลมันทำให้พลังทำลายของเขาเนี่ยไม่ไม่ได้แรง ไม่ได้แรงมากเท่าไหร่ เนี่ยครับผมก็ใช้ spell กระโดดกำแพงเข้ามาด้วย อันนี้ใช้หมดเลยนะ <laughs> ผมเอามาสองอันเนี่ย จะได้ไป เปลี่ยน position นิดนึง เอาไว้ไปเล่นเกมหน้าแทนครับ เรียบร้อยครับเกมที่สองก็จบไปครับสามดาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม สูตรนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถนำไปปรับประยุกต์ใช้ทั้ง การปล้นการ ตีวอลหรือแม้กระทั่งการไต่ถ้วยได้หมดเลยครับ ได้หมดเลยฝึกฝนนิดนึงครับฝึกฝนนิดนึง มันสำคัญตรงที่การตัดสินใจตั้งแต่แรกว่าจะปล่อยตรงไหนแล้วก็ จากนั้นเนี่ยเป็นการใช้ spell ละว่า เราใช้ spell ถูกจังหวะไหม timing ได้ไหม ระยะเวลาในการใช้เนี่ย บางทีบางครั้งเนี่ยเวลาใช้ spell แช่แข็ง เราต้อง นับด้วยนะครับนับ นับเวลาในใจเลยว่า เลเวลของเราเนี่ยมันสามารถแช่แข็งได้กี่วินาที พอหมดแล้วเนี่ยเราสามารถกดต่อได้เลยทันที ดูเหมือนว่าตอนนี้ผมจะเอาฐานแคนบินเยติแล้วแต่ว่าผมแนะนำเป็นบอลลูนเอานะ บอลลูนแล้วก็เรือเหาะรบ เพื่อที่จะไปทะลุทะลวงถึง town hall อย่างที่บอกครับ พอถึง town hall เนี่ยเพื่อนๆใช้ spell ยาม่วงวางไปที่ town hall เลยครับรับรองว่าแตกแน่นอน มันเหมือนกับว่าทหาร clan เราเนี่ยเอาไว้แลกกับ town hall เลยอะเพื่อการันตีสองดาวเอาไว้สำหรับตี war แต่ว่าเพื่อนๆถ้าจะนำไปปล้นเนี่ยก็อาจจะเปลี่ยน เปลี่ยนกลยุทธ์นิดนึงใช้เป็นเครื่องยิงหินแทนก็ได้ครับเพื่อที่จะทำลายกำแพงทะลุทะลวงเข้าไปถึงคลังเก็บทรัพยากรทั้งแบบทั้งตัวเงินแล้วก็คลังเก็บน้ำอมฤตที่เป็นสีม่วงครับแหมตานี้เราเจอบ้านสิบสี่ครับว่าปีนเลเวลหนึ่ง แต่ก็อยู่ที่จังหวะในการปล่อย queen ลงไปตั้งแต่แรกครับ สำคัญมากนะสำคัญมาก ผมบอกเลยสำคัญมากรองลงมาก็คือการเปิด spell ที่จะ support ทั้งตัว queen ก็ตามหรือว่า support ทัพหลักที่จะไปตี town hall ด้านใน ไปตีพวกอาวุธหนักต่างๆพวก Inferno หรือว่าหัวนกก็ตามเนี่ย เราจำเป็นต้องใช้บางทีบางครั้งเนี่ยต้องเราจำเป็นต้องใช้ spell แช่แข็ง ให้มันถูก timing ฝึกฝนบ่อยๆครับรับรองว่าโอ้เราเวลาเรามาดู replay ในการเล่นหรือว่าในจังหวะที่เราเล่นเนี่ยเรารู้สึกว่าเราเล่นเหมือน pro player นะโหเวลาเราดู pro player เขาเล่นนะครับเวลาเขาใช้ spell กันโอ้โหแบบ timing เขาได้เขาได้แบบเป๊ะๆเลยอ่ะเรามาดูเกมนี้กันกันต่อครับผม เออรู้สึกว่าทัพหลักเราจะตายหมดแล้วนะ ทีนี้ก็เหลือแค่ queen แล้วก็นางฟ้าที่ตามหลังมา เนี่ยฮะ พอดีว่า queen ผมเนี่ยยังไม่ได้กดใช้ skill หายตัวเลยครับ อ้าวเหลือ ดูเหมือนว่าเขาจะเหลือ Inferno หัวเดียวอยู่อันหนึ่งนะ เนี่ยครับอันตรายมากเพราะฉะนั้นเนี่ยกดใช้หายตัวทันทีเลยฮะถ้าโดนถ้าโดนอ่า Inferno ยิงใส่เนี่ย มันจะค่อนข้าง อันตรายแล้วก็ค่อนข้างจะสิ้นเปลืองทรัพยากรของเรามาก คือถ้าโดนเข้าไปเนี่ย skill หายตัวยังไงก็ต้องใช้อะ ไม่งั้นไม่รอดอะครับ ต่อให้มียาม่วงก็เถอะ Inferno หัวเดียวเนี่ยโอ้โห damage เขาจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามตามวินาทีที่เขายิงเราอะ ก็ damage สูงสุดก็น่าจะเป็นพันนะครับ แล้วเลือดของควีนเนี่ยน้อยมาก โดนยิงนิดยิงหน่อยนี่โอ้โหแบบลดหวบลดหวบอะ อ้าวตานี้เราไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ หมดเวลาซะก่อนนะหมดเวลาก่อน มีเวลาสักห้านาทีนี้ก็เอ้ยห้าวินาทีก็น่าจะได้อยู่ ไปกันเลยครับ นี้เจอ Town Hall สิบสามเหมือนกัน ในเกมนี้ครับ เราอาจจะต้องบุกเข้าไปข้างในนะ เอา queen นะบุกเข้าไปข้างใน เพราะว่า เขาค่อนข้างจะสร้างกำแพงเอาไว้แบบด้านนอกสุด เพราะฉะนั้นเนี่ย มันเหมือนกับบังคับให้ queen อ่ะมันต้องบุกเข้าไปข้างในอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยคิดว่า ผมจะเอาทัพทั้งหมดเนี่ยตีตรงกลางเพื่อบุก Town Hall ไปทีเดียวเลย คือเอาตัว king เนี่ยไปลุยกลางด้วย แต่ตอนนี้ผมเอาเครื่องยิงหิน กับทหาร clan เป็นเยติครับเยติ เพราะว่าเครื่องยิงหินเนี่ยต้องคู่กับเยติ จะมีประสิทธิภาพมากๆครับ เพราะว่าพลังระเบิดของเยติเนี่ยค่อนข้างแรงมากเลย มันสามารถทำลาย Town Hall ได้เลยในหลาย ๆ เกม แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าจะแตกไปก่อนไปไม่ถึงครับ ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าแผนเราเนี่ยก็จะ อย่างที่บอกครับ เราจะเอา queen เนี่ยเข้าไปข้างในอยู่ละ จากนั้นเอาเอาทัพหลัก ๆ เนี่ยบุกตรงกลาง เดี๋ยวต้องหาจังหวะลงนิดนึงครับ เราคิดว่ายังไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่ ผมก็เลยยังไม่เอาทัพหลักลง เนี่ยครับ มันจะสามารถมันมันยังสามารถที่จะ control ได้อยู่ อ่ามาเลยครับทัพหลัก คือทำไมถึงเลือกที่จะลงด้านบน เพราะว่ามันยังมีสิ่งก่อสร้างเยอะ ทัพหลักเราเนี่ยสามารถทำลายสิ่งก่อสร้างได้ แล้วผมประเมินว่า อ่า queen เดินถึงตรงกลางแล้วเนี่ย ผมเอาอยู่ มันมี spell ที่เหลืออยู่พอสมควรในการ ในการที่จะทำลายทำลายทั้ง Town Hall ทำลายทั้งพวกอาวุธหนัก พวก Inferno พวกเครื่องยิงหิน หรือแม้กระทั่งฐานหัวนกก็ตามเนี่ย อ่าเนี่ยครับ เราใช้ Info อ่าเราใช้อ่า spell spell แช่แข็งเนี่ย เอาแช่ใส่ Inferno แล้วผมจะเอา spell ล่องหนมาด้วย spell ล่องหนนี้ก็คือถ้าโดน Inferno หัวเดียวยิงเนี่ย แล้วมันไม่มีแช่แข็งแล้วอะเราสามารถใช้ spell spell อ่าล่องล่องหนแทนได้ พอใช้ปุ๊บเนี่ย Inferno ก็จะ เปลี่ยนเป้าหมายเลยเพราะว่าเขาจะมองไม่เห็นเรา อ่าเนี่ยครับเนี่ยครับ เวลาปล่อย spell ล่องหนไป แล้วทหารเราเนี่ยเดินผ่าน มันก็จะ ศัตรูก็จะมองไม่เห็น เขาก็ต้องไปโจมตีตรงด้านนอกแทน เนี่ยครับเพื่อนๆลองไปใช้กันดูนะครับผมลองตามไปฝึกกันเยอะๆนะครับผมเพราะว่าสูตรนี้เนี่ยอาศัยความเคยชิน การประเมิน damage ที่เราจะนำควีนลงแล้วก็เราก็ต้องมาประเมินว่าควีนเนี่ยจะรับ damage มากน้อยเท่าไหร่ เอาละครับผมคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ